สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนกรกฎาคมนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูข้อความรักจากเขา เขากำลังรู้สึกถึงเราแบบไหนนะคะ พลังงานชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่เป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิด 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะคะ วันที่ตามนี้นะ ในใต้ description จะมีบอกราศีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดคิดว่าตัวคุณนะคะ มีพลังงานแบบโหราศาสตร์ ไทยนะคะ ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ ความรักเราสามารถรับชมได้นะคะ ขอเช็คตัวตนของคุณชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พลังงาน 9ไม้เท้า ความรักความสัมพันธ์ตัวตนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณผ่านมาหรือความรู้สึกของคุณที่กำลังมีอยู่ณตอนนี้นะคะ ตัวตนของชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ มีกำแพงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีรู้สึกว่าการเฝ้ารอคอยใครสักคน การยังรู้สึกเก็บใครสักคนอยู่ในหัวใจนะคะ ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาง่ายๆอ่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นคนนั้นที่คุณรอคอยหรืออะไรอย่างนี้คนที่เคยมีความสุขมีความรักด้วยกันหรือเป็นคนที่ในอดีตนะคะ 9ไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ เกิดการรอคอยนะคะ ในสถานการณ์ที่คุณกำลังรอคอยที่เขาจะกลับมาเป็นความสุขของคุณอีกครั้ง รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคอยการงานการเงินหรืออะไรก็ได้ รอคอยการติดต่อกลับนะคะ ของใครบางคนนะคะความสัมพันธ์นะคะ มีพลังงานของชาวราศีกันขึ้นมานะ ความรักเก่าคนเก่านะคะ ตอนนี้เหมือนอยากปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวนะคะ แล้วก็ เรียนรู้กับการใช้ชีวิตความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ อยากโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักหรืออะไรแบบนี้มากกว่านะ ตัวตนของชาวราศี <coughs> มิถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ เขาเรียกว่า ความเงียบความนิ่งการได้อยู่กับตนเองนะคะ ตรรกะอะไรต่างๆ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ประมาณนี้ เอาละค่ะทีนี้เรามาดู ความสัมพันธ์หรือใจเขาคนนั้นที่รู้สึกต่อชาวราศีมิถุนนะ ในตอนนี้ในช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้นะ อาระพลังงานและ เขารู้สึกอย่างไรนะ มีพลังงานของพลังงานไพ่เดอะสเต็งนะ ใจเขารู้สึกเหมือนว่าตัวคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะ อดทนนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งนะคะ พลังงานของเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะโปรไฟล์ดีนะ เป็นที่ต้องการต้องใจนะคะ แล้วก็เขาถูกใจคุณ มีการคิดถึงหรือแอบส่องแอบมองแอบดูอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันยังมีความรักต่อคุณอยู่ตรงนี้ King of Cup นะ เอาละ The Lover มีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจในอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะ ใจเขายังมีความรักอยู่ตรงนี้ แต่สถานการณ์มันเหมือน ขออนุญาตพูดว่า สถานการณ์ที่เหมือนแบบ ใครสักคนหนึ่งที่คบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะมีการแอบปิดบังซ่อนเร้น <coughs> แอบรักแอบคบมีสถานการณ์ของใจเขารู้สึกเหมือนว่าเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกมีความลังเลหรือมีความ ไม่มั่นใจมีความไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรก็ได้นะหรือว่าตัวคุณอาจจะดูแบบไม่ค่อยแสดงออกเป็นคนเงียบๆนิ่งๆปกปิดแต่ดูท่าทางจะรักคุณหรือเปล่าอะไรประมาณจะรักเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ที่เขารู้สึกถึงคุณแต่เขายังมีความรักให้คุณนะมองคุณดี มองคุณดีอ่ะมองคุณสูงส่งนะเพราะเป็นพลังงานไพ่เดอะซันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าใจคุณล่ะรู้สึกอย่างไร มีพลังงาน energy ของ ความห่างไกลคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศการเดินห่างกันไปแล้วความรักเก่าคนรักเก่าใจคุณรู้สึกเหมือนว่าเขาได้ทอดทิ้งคุณไปเขาได้เงียบหายไปทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะ ยังมีความรักให้คุณอยู่ไหมยังต้องการไหมมีความคลุมเครือในความรู้สึกมีพลังงานชาวราศีมีนขึ้นมานะ คุณยังอยากจะไปต่อไหมยังอยากจะไปต่อกับฉันไหมนะคุณรู้สึกแบบนี้ใจคุณนะ <coughs> ยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหมยังอยากจะติดต่อกลับมาไหมยังอยากมาหาไหมยัง มีพลังงานอะไรที่อยากจะพัฒนาไหมนะคุณรู้สึกเหมือนว่าการรอคอยไม่มีความไม่มั่นใจในความรักความรู้สึกครั้งนี้ด้วยความห่างไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะใจคุณรู้สึกเหมือนหวั่นไหวไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์ทำไมถึงเงียบไปด้วยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์ที่ใจคุณรู้สึกนะ หน้าไพ่มีพลังงาน The Lover แล้วก็ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมีนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเขาคิดถึงคุณไหม Wheel of Fortune มีพลังงานของความรักในอดีตนะคะคนรักที่เป็นเด็กชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้เขาคิดถึงเราไหมวันเวลาผ่านไปหรือ ความรักความคิดถึงที่มีอยู่เนี่ยนะคะมันไม่สามารถหยุดให้เขากับเราอยู่ด้วยกันได้ตลอดไปมีความห่างนะมีความห่างจากกันนะ ยังมีความคิดถึงอยู่ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะสถานการณ์ยังนิ่งยังหยุดนิ่งนะคะประมาณนี้ มีการคิดวนเวียนถึงคุณนะคะอยากจะติดต่อกลับไปหรืออยากจะหยุดนิ่งดีมีอะไรสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างบางคนก็อยากจะทักทายเขาคิดถึงเราบางคนก็ได้รับข้อความข่าวสารจาก ความรักเพื่อนเก่าในอดีตความรักเก่าคนรักเก่าอะไรก็ได้ที่เป็นในอดีตในอดีตนะคะมีพลังงานที่วัยเด็กหรือ คนในอดีตอ่ะนะคะมีวัยที่ต่างกัน เด็กก็ได้นะคะคนที่มีวัฒนธรรมภาษาหรืออะไรที่แตกต่างกันกับเราก็ได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณล่ะคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขานะ แต่ต้องทำสถานการณ์นิ่งเงียบ ตอนนี้อาจจะโฟกัสงานเงินหรือความสำเร็จ ในความนิ่งเงียบของคุณนี้นะคะ คุณมีความเสียใจ อาจจะมีคำพูดบางคำพูดหรือการกระทำของเขาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือวัฒนธรรมภาษาที่มันไม่สามารถเข้ากันได้ มีความเสียใจ ผู้ใหญ่อาจจะกีดกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าถามว่าใจคุณคิดถึงเขาไหม ใจคุณคิดถึง แต่คิดถึงเรื่องเศร้า เรื่องเสียใจ อยากหยุดนิ่ง อยากหยุดพัก อยากปล่อยวาง อยากปล่อยปลงอะไรประมาณนี้ อยากทำอะไรให้มันดีกว่านี้ พยายามทำใจในความคิดถึงของคุณ คือพยายามทำใจ ไม่อยากจะนึกถึงเรื่องราวที่มันเสียใจ เรื่องราวที่มันต้องหยุดนิ่ง บางคนบางสถานการณ์นะคะ อาจจะมีพลังงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเงินทองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ย มามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีการแทงหลังหักข้างหลังอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอะไรที่ไม่ดีในความรู้สึกในหัวใจของคุณเวลาที่คุณนึกถึงเขาหรืออะไรประมาณนี้นะ มีพลังงานชาวราศีพฤษภเพิ่มมานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้อความนะคะ ข้อความนะ ข้อความรักนะ ข้อความรักนะ ตัวเขานะคะจะบอกอะไรถึงคุณ ตัวเขาอยากบอกอะไรคุณนะ เขาอยากบอกราศีมิถุนว่าอะไรคะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้น คนเดียวในหัวใจ ขอบคุณที่เลือกฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะ คิดถึงตอนนั้นผมว่ามันก็ดีนะ ถ้าผมกล้าพอ พี่จะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู energy นะคะ ให้ชาวส่องนะ ชาวราศีมิถุนตัวคุณนะคะ อยากบอกอะไรเขา คนที่เข้ามาส่อง คนที่เข้ามาดูนะคะ คุณอยากบอกอะไรคะ ผมไม่มีวันลืมคุณ หัวใจรักผมมีเพียงแต่คุณตลอดไป อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้ ขอให้พี่เจอคนที่พี่รักนะคะ แล้วก็จะมีสักครั้งไหมที่เราเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆ ตัวคุณอาจจะมีความสับสนลังเลใจไม่แน่ใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ย้ำคิดย้ำทำเรื่องราวเก่าๆในอดีต บางสิ่งบางอย่างจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะในเดือนกรกฎาคมนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นสถานการณ์ไหนนะ เขาบอกว่าการคบหาหรืออะไรก็แล้วแต่รอคอยสถานการณ์มันยังไม่จบนะคะ อาจจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ อย่าใจร้อน อย่ารีบ อย่ามีอารมณ์ร้อนใส่กัน อย่าเครียดคิดวิตกกังวลเกินกว่าเหตุนะคะ ตอนนี้ชาวราศีมิถุนกำลังเครียดสถานการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เคยจบไปแล้ว ความรักเก่า คนรักเก่า เอามาคิด บางทีมันเป็น energy ของ การเก็บเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะที่กำลังเอามานึกในใจของคุณนะมันเป็นความรักบางครั้งคุณอยากจะเยียวยาจิตใจบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรประมาณนี้ทำไมฉันต้องรู้สึกอย่างนี้ตอนนี้มีอารมณ์เครียดนอนไม่หลับนึกถึงเรื่องราวเก่าๆบางครั้งก็อยากมีความรักกับคนใหม่แต่บางครั้งก็เจ็บปวดเหลือเกินท่านใดที่มีพลังงาน energy ที่อันนี้เป็นแบบภาพรวมนะถ้าเกิดว่า <coughs> อยากปลดล็อกความรักความรู้สึกหัวใจนะคะพูดคุยกับหมอแจนได้นะคะดูดวงส่วนตัว30นาที599บาทนะ หรือว่าจะดูเป็นแบบพิมพ์คำถามก็ได้นะคะ299บาท5คำถามท่านใดที่ยังรอคอยความรักเก่าอยากพูดคุยอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาบ้างเพื่อเคลียร์หรือว่าเพื่อกลับมาคืนดี599บาทการจัดเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ เอาไว้เสริมดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นก็ได้นะคะค้าขายหรือทำธุรกิจทำอะไรแบบออนไลน์โซเชียล YouTube อะไรก็ได้นะคะ599บาทรายละเอียดนะคะราคาการดูดวงหรืออะไรการใช้บริการ channel ของหมอแจนนะคะ อยู่ที่ใต้ description นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารีวิวนะคะสำหรับการจัดเลขมงคลไปแล้วให้แฟนเก่าติดต่อกลับมาแฟนเก่าติดต่อกลับมาแล้วมารีวิวให้หมอแจนต้องขอบคุณมากๆนะคะ เอาละค่ะขอคำแนะนำนะขอคำแนะนำให้กับชาวราศีมิถุนนะคะในเดือน พลังงานที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น Awakening นะอะไรเก่าๆเดิมๆนะมันจะจบไปกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเขาบอกว่า ให้มีอารมณ์ภาวะสถานการณ์ที่สดใสร่าเริงเบิกบานเหมือนพลังงานดอกไม้ผลินะคะดอกไม้ผลิคือการเริ่มต้นนะ ดอกไม้ผลิรอรับสถานการณ์ที่ดีๆไม่ต้องมีกำแพงเขาเรียกว่าเปิดใจเปิดรับสถานการณ์พลังงานที่ดีๆเข้ามาสิคะ เขาบอกว่าเรียนรู้กับ <coughs> ความสัมพันธ์ของมนุษย์นะหรือความต้องการของจิตใจภายในของตัวคุณเองความต้องการของคนที่มาคบมาพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าปฏิกิริยาความสัมพันธ์ของมนุษย์นะคะให้มีสถานการณ์ของความสุขความสำราญความเบิกบานนะ energy นะคะ เขาบอกว่า balance นะ balance ทุกเรื่องราว การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ให้ balance นะคะ ถ้าตัวคุณมีความทุกข์มันไม่ balance นะถ้าตัวคุณมีความสุขอันนั้นแหละนะคะบางสิ่งบางอย่างเนาะให้มัน balance นะคะความรู้สึกอะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติอะไรที่มันเป็นแบบสายน้ำอะไรที่มันเป็นต้นไม้นะคะไม่ต้องเครียดคิดวิตกกังวลกับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่า ความทุกข์นะ เรา อย่านะคะเราอย่าทำตัวเหมือนว่าเราแบกโลกไว้ทั้งใบเราอย่าคิดว่าความทุกข์ที่ฉันพบเจอความทุกข์ที่เราพบเจอเนี่ยทำไมมันเป็นความทุกข์เหลือเกินคนอื่นเขาทำไมช่างมีความสุขแสนสุขกันเหลือเกินคุณลืมมองความสุขที่คุณมีอยู่คุณอย่ามองกับความทุกข์ที่คุณได้รับคุณไม่ทราบคุณไม่รู้หรอกว่าคนอื่นอ่ะเขาอาจจะทุกข์หนักหนาสาหัสกว่าตัวคุณก็ได้นะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นยอมรับในโลกนี้ที่มันเป็นนะคะอย่าอยากให้โลกนะคะมันเป็นไปตามที่ใจเราต้องการนะคะยอมรับนะยอมรับในทุกความเปลี่ยนแปลงยอมรับในทุกบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่สามารถมีอะไรที่ จะไม่เปลี่ยนแปลงไปเนาะนะคะ <coughs> ไม่โหยหาเกี่ยวกับอดีตสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่อยากจะย้อนคืนไปในอดีตเวลามันผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้นะคะยอมรับและอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะแล้วก็ไม่วิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงให้มีความสุขในทุกวันนะคะชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมก็จะมีประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอแจนกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ด้วยกับขอบพระคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ